สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับช่องปัปเปอร่า Channel นะคะ วันนี้เราก็จะพามาดูนี่เลย ตู้นี้นะคะเป็นตู้ลับของเรานะคะ แล้วก็จะมาเปิดดูกัน นี่ก็จะเป็นห้องเชลซีนะคะ ก็เหมือนที่เรารีวิวไปตอนนั้นนั่นแหละอืมก็มันมีของเพิ่มเข้ามานะคะ นี่ก็จะเป็นกระโดดที่กระโดดเชือกนะคะ ก็จะมีนี่ด้วย ก็จะเป็นม้าโพนี่นะคะ ก็มีสกุชชี่เพิ่มเข้ามาเยอะแยะเลยนะ ตรงนี้ก็จะมีเป็นกระดานนะคะ ให้ เชลซีเขียนนะคะ แล้วก็กับเชลซีเขียนกับน้องลาพันเซลนะคะ เป็นน้องมาใหม่นะ แล้วก็เอ่อ น้องลาพันเซลเนี่ยมาแล้ว คือเป็นคนที่อยู่มาแล้วนะคะ เป็นคนเก่า แล้วก็มีอีกคนหนึ่งที่มาใหม่นะคะ ชื่อว่า เราตั้งชื่อน้องเขาว่า เออลอล่านะคะโลล่า ลอล่า ลอล่า มันก็มีรอยลิปสติก ไม่ใช่ลิปสติกเป็นยาทาเล็บของเรานะคะ นี่เลยก็จะเป็นคิตตี้นะคะ มันเป็นแบบนี้ที่เราเคยไปซื้อในเซเว่นนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ เวลาเราเปิดมันก็จะมีลูกอมออกมานะคะ แล้วเราก็เปิดแบบนี้ได้ด้วยนะ นี่ ร้อยกว่าบาทนะคะ ความจริงเปิดสูงกว่านี้แต่ว่าเราขออภัยนะคะ เพราะว่าเราถือกล้องเองนะคะ มันเป็นโทรศัพท์นะ โอเคมาดูตรงชั้นนี้กันเลยค่ะ ชั้นนี้นะคะก็จะเป็นห้องเด็กเล่นของเชลซี เชลซี ลาพันเซล แล้วก็ลอล่านะคะ ก็ตรงนี้ก็จะมีเป็นนี่เลยเราจะมารีวิวให้ดูกันนะคะ ตรงนี้ก็จะมีที่ชูดบาร์นะคะทุกคน แล้วก็จะมีนี่เลยเป็นสร้อยคอนะคะ เป็นแหวนนะ แต่เราทำมาทำเป็นสร้อยคอนะคะ สวยๆเก๋ๆ ใส่แล้วเป็นแบบนี้นะคะ น่ารักมากๆเลยนะ เราก็เลยเอามาใส่แบบนี้นะคะ เพราะว่ามันเป็นสร้อยคออ่ะ เราก็เลยเอามาใส่ให้ เพราะว่ามันดูเหมือนสร้อยคอนั่นแหละ อันนี้นะคะก็จะมีเป็น เป็นกล่องเก็บของนะคะ นี่ก็เลยก็จะเป็นหน้าแบบนี้นะ อันนี้ก็จะเป็นกล่อง แอล โอ แอล นะคะ ที่เรามีนี่ เดี๋ยวจะพาไปดูสิ่งที่เพิ่มมาใหม่เยอะแยะเลยนะคะ เพราะว่าเราไปค้นกล่องของเล่นเรามานะคะ ซึ่งมันใหญ่มาก ไม่ใหญ่มากขนาดนั้นเราก็ใหญ่อยู่นะคะ ในนี้ก็เก็บของได้ด้วยนะคะทุกคน และนี้ก็เป็นที่เก็บของเล่นของเชลซีนะคะ แล้วก็เชลซีแล้วก็พวกน้องๆนะคะ เชลซีนี่เป็นพี่โตสุดนะคะ ตรงนี้นี่ก็จะมีเป็นไม้โยกเยกนะคะ นี่โยกเยกได้ เราเอามาจากไข่เอ่อ Kinder Joy นะคะ หลายปีแล้วล่ะ ตรงนี้ก็จะมีกล่องนะคะ
แค่ไหนก็ได้ แต่ทำตามป้ายบอกด้วย
เดี๋ยวขออนุญาตเปิดก่อนนะคะ มาดูกันต่อเลยค่ะ ข้างในนี้นะคะ ตรงนี้นะก็จะมีขวดจุกนมนะคะ เป็นขวดนมของน้องๆนะ น้องๆยังไม่ค่อยโตนะ แต่ว่าที่ใส่ขวดนมเราก็มีนะคะ แต่ว่ามันเต็มแล้วเราก็เลยเอามาใส่ในกล่องของเล่นนะ ก็จะมีขวดนมนะคะ อันนี้เป็นปลาเป็นปลาเอาไว้ให้บาร์บี้ทำอาหารนะคะ แต่ว่ามันเต็มแล้วเหมือนกัน เราก็เลยเอามาให้น้องเล่นแทน แบบเล่นกินจุกนมอะไรประมาณนี้นะคะ แบบลูกเล่นลูกพ่อแม่ลูกอะไรประมาณนี้ก็ได้นะคะ แบบเนี้ย แบบนี้นะคะ นี่เลย เป็นงับงับได้นะคะ มันก็มีฟันด้วย โอเค เดี๋ยวเราวางไว้ตรงนี้ก่อน ต่อไปค่ะ ก็จะมีบอลนะคะ เอาไว้ชูดกันกับนี่นะคะ มันเปิดได้ด้วยนะคะ ที่จริงอ่ะ นี่ไง แม้มันเปิดได้นี่เลยข้างในนะคะ ก็จะมีเป็นแหวน เป็นสร้อยคอนะคะ นี่เป็นดอกกุหลาบสวยๆแบบนี้เลย น่ารักมาก มาดูในนี้ค่ะ นี่ก็จะเป็นปลาทำอาหารเหมือนกันนะคะ โอเค มาดูตรงนี้กันดีกว่า ตรงนี้ก็จะเป็นที่มันเคยมันเป็นแป้งโรลนะคะ มันจะมีแป้งโรลแล้วเราก็เอามารีดรีดแบบเนี้ย แต่เราเอามาทำเป็นที่ทาสีแทนหรือว่าเอามาทำเป็น เอาไว้เขาเรียกว่าอะไรอะ
ทุกอย่างให้เหมือนเดิม
เอาไว้แบบนวดแป้งนะคะ มาต่อกันเลยค่ะ ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นพลั่วจิ๋วนะคะ นี่ ขุดได้ตึง ชึง แบบนี้นะคะ ต่อไปนี่ก็จะเป็นฮูลาฮุกนะคะ เป็นรูปโดนัทนะคะ สวยมากเลย มันไม่ มันไม่ใช่ยางลบนะ มันเป็น ฮูลาฮุกรูปโดนัทนะคะ เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเอามาจากไหน คือเราไปเจอมานะ เราไม่บอกหรอกว่าเจอที่ไหน ฮ่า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  อ่า ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นตุ๊กตาซานตาคลอสนะคะ นี่เลยน่ารักมากเลย ก็มีถุงมือเล็กๆตรงนี้ด้วยนะ แล้วก็จะมีเป็นหมวกนะคะ หมวกเนี่ยเป็นกลมๆนะคะ เป็นปั๊มๆ เอ้ยใกล้จะหมดแล้วค่ะ ตรงนี้ก็จะมีรถของเล่นบึ้นๆนะคะ ให้เชลซีเล่นได้นะ มัน มันเอาไปทำเป็นนี่ได้นะ เข็มกลัดเสื้อ เพราะว่าตรงเนี้ยมันมีนี่อยู่เอาไว้หนีบกับเสื้อได้นะคะ วน วนนี่นะคะ ต่อไปค่ะ อย่างสุดท้ายเป็นสร้อยคอนะคะ เราเอามาใส่ดีเพราะว่ามันเงาวับวิบวับสวยดีก็เก็บเลยค่ะ โอเค เก็บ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 ให้หมดทุกอย่าง ปิดด้วยนะจ๊ะ มายกเยเก็บ ตรงนี้นะคะ ก็จะมีเป็นนี่เลยทุกคนคงจะสงสัยใช่ไหมว่ามันคืออะไร ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นกุหลาบนะ นี่มันหลุดออกมาจากกระจก บ้านนี้นะ กระจกอันนี้นะคะ หรือว่ากระจกที่บ้าน เอ่อ บ้านบ้านหลังใหญ่วะ ไม่รู้เหมือนกันค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะมีเป็นหญ้านะ เราเอามาจาก เอ่อ คิตตี้นะคะ มันจะมีเป็นคิตตี้อยู่แล้วเราก็เอามานะ แอบเอามานะคะ เพราะว่าอันนั้นเป็นของน่าจะเป็น ของน่าเออเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ น่าจะเป็นของเพื่อนเรามั้งเราก็จำไม่ได้เหมือนกันเพราะว่ามันมันผ่านมานานมากแล้ว โอ้ยมันไม่ค่อยติดแต่ทุกคนนั้นเราเก็บเลยกัน เป็นหญ้านะคะ มาดูตรงนี้เลยค่ะ นี่มันก็จะเป็นขวดนมนะคะ มีหลายอันเลยนะ โอเค เดี๋ยวเอามาให้ดูกันนะคะ นี่ก็จะเป็นขวดนมอันที่หนึ่งนะคะ นี่ ดูดได้นะ แล้วก็มีสีส้มนะคะ มีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด รวมอีกสองเป็นเก้านะคะ ทุกคน เฮ้ย เยอะจริงๆ ตรงนี้นะคะ ที่ทุกคนเห็นแง้มๆนี่มันก็ มันเคยเป็นบ้านหมามาก่อนนะคะ แต่ว่าเราเอามาใส่นะ เพราะว่าไม่มีที่ใส่แล้ว เดี๋ยวมันเต็มไปหมด ต่อไปค่ะ ตรงนี้ก็จะมีเป็นนี่เลย เป็น เราก็ไม่เอาไปทำเป็นเข็มขัดนะคะ แต่ว่ามันใหญ่มากเลยอะทุกคน เอาก็เอาไปทำเป็นอย่างอื่นได้นะ ตรงนี้นะคะก็จะมีกระเป๋าช้างแล้วเอามาทำเป็นที่นอนได้เป็นฟูกนะคะ ตรงนี้ก็จะมีสกุชชี่ค่ะสองอัน แล้วก็มีผ้าปู มีกล่องนะคะ แบบนี้เลย โอเค เราไปดูอย่างต่อไปที่อัปเดตกันเลยค่ะ โอเคค่ะ มาดูที่ห้องน้ำกันก่อนเลยนะคะ โอเค ขอได้ย่อนะคะ ก็จะมีเสื้อผ้าเพิ่มมานะ มีเสื้อผ้า เอ้ย มันเพิ่มมาหรือเปล่าเราก็จำไม่ได้นะ เอ้ย ตรงนี้เพิ่มมาค่ะ ตรงนี้นะคะจะเป็นสบู่นะ ให้อาบน้ำแล้วก็หยิบสบู่เอานะคะ เพราะว่าตรงนี้ไม่มีที่กั้นนะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นนี่เลยลาพันเซลนะคะ ผมสั้นแล้วเพราะว่าเราไปตัดมาแล้วก็ชุบน้ำอุ่นนะคะ ผมก็จะสว่างสวยงามแบบนี้ตามท้องเรื่องนะคะ เหมือนตัวอะไรวะ มันเหมือนแบบ เออเขาเรียกว่าอะไรอะ จำไม่ได้นะ แต่ว่ามันเหมือนเหมือนการ์ตูนที่เราเคยดูนะคะ นี่เลย ก็ใส่เสื้อนะคะ ชุดก็จะขาดขาดนิดนึง มาดูตรงนี้กันเลยค่ะ ตรงนี้ก็จะมีเป็นเรารีวิวไปแล้วกระปุกออมสินเราเก็บได้สองร้อยกว่าบาท <laughs> ตรงนี้นะคะ ก็จะมีเป็นเชลซีนะคะ ใส่ชุดนะ เออเป็นชุดเกาะอกนะคะ สวยงามเริ่มเพอแต่ว่าโป๊นิดนึงนะครับ ตรงนี้นะคะ นี่เลยเป็นที่ดูดซ่วมนะคะ เอาไปดูดซ่วม แล้วมาวางไว้ตรงนี้ โอ้ยเหน็บกินเหน็บกินเหน็บกิน ไปห้องต่อไปกันเลยค่ะเหน็บกินแล้ว นี่ค่ะ ห้องครัวนะคะ ก็จะมีนี่เลยเป็นใบไม้ประดับออกมานะคะ นี่สวยมากเลย เป็นผักได้ด้วยนะ ตรงนี้นะคะก็จะมีนี่จำได้ใช่ไหมคะว่าเชลซีเป็นโรคหอบนะ เราก็เลยจะต้องมีขนมให้เชลซีนะคะ เป็นขนมผักนะ นี่นะคะ ก็จะมีองุ่นสีเขียวเพิ่มเข้ามาด้วย โอ๊ย โอ๊ย น้ำตก ไม่เป็นไรหรอก ฉันไม่สื่อสารแล้วค่ะ โอเค ตรงนี้ก็จะมีเพชรเพิ่มเข้ามานะคะ มีที่ปั่น มีอันนี้เป็นโบนะคะ มีถุงนี่ นี่ถุงอันนี้เราเย็บเองเลยนะคะ ทุกคนเราอยากให้โชว์มากเลย นี่นะคะ ถ้าใครอยากให้สอนเย็บเนี่ยคอมไม่ต้องคอมเมนต์มาก็ได้นะคะ ถ้าไลค์ถึงสิบไลค์เดี๋ยวจะมาสอนทำกันนะ แต่ตอนนี้ยังไม่รู้แล้วว่าไลค์ถึงสิบหรือเปล่า เอาสักร้อยก่อน เอาร้อยก่อน ตรงนี้นะคะก็จะมีแก้วน้ำค่ะ ก็จะมีน้ำแข็งอยู่ข้างในนะ เป็นน้ำแข็งกลมๆนะคะ ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะคะ หมดแล้ว มีข้างล่างอีกนะคะ ทุกคนนี่เลย ก็จะมีจานนะคะ มีโบว์มีเสาอากาศ มีถ้วยชามไหกำลังหม้อต่างๆนะคะ นี่ตรงนี้ก็จะมีเก้าอี้เพิ่มเข้ามา มีเบ็ดตกปลา มีชมหมวกนะคะ มีรองเท้าสองอันของเชลซี ของเอ่อลาพันเซลนะคะ กับเอ่อลอล่านะคะ แล้วนู่นก็จะเป็นรองเท้าข้างในเคยมีแมงมุมด้วย โอเคค่ะ เราจะมาพาไปดูลอล่ากันค่ะ อ่าทุกคนค่ะ โอ้ยเบอร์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 ขออภัยค่ะ แล้วมันเป็นอะไรวะ โอเคได้ละ ตรงนี้นะคะก็จะมีนี่เลยลอล่านะคะ ตอนแรกนางเนี่ยผมยาวเราจะคิดว่าให้เป็นลาพันเซลดีกว่า เพราะว่าผมมันยาวถึงเท้านะคะ แต่ว่าผมมันยุ่งอ่ะทุกคนเราคือเราเอาไปเก็บในกล่องนั้นนะคะ มันเลยยุ่งอ่ะแบบเนี้ย ก็เลยชื่อว่าลอล่านะคะโอเคลอล่าลูกอยู่ตรงนี้กันนะ มาดูกันตรงนี้กันเลยค่ะ ตรงนี้นะ เราไม่ได้พูดไว้หรอก แต่เราเห็นนะคะ เราก็เลย อันนี้เป็นกางเกงที่เราเย็บเองกับมือของตัวเอง และก็เสื้อที่เราเย็บเองของกับมือของตัวเองนะคะ ก็จะขี้เหร่นิดนึงนะคะทุกคน โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะทุกคน กดไลค์ให้ด้วยนะ